อันนี้นะคะ มะนาวที่เราเก็บได้จากต้นที่บ้าน ที่เขาสุกหล่นเต็มเลยค่ะ แล้วเขาก็เริ่มเหลืองแล้ว เราห่วงว่าเมื่อหน้าแล้งอะค่ะ เราจะไม่มีมะนาวไว้กิน แถวตลาดนะคะ ถ้าลูกใหญ่ๆอย่างนี้ก็ลูกละสิบบาทนะคะเนี่ย อย่างนี้ก็เป็นร้อยแล้วอะค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะทำน้ำมะนาวเก็บเอาไว้กินนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาล้างมะนาวกันก่อน อันนี้เป็นมะนาวอินทรีย์นะคะ เราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไร เราปลูกแล้วก็ให้เขาออกลูกเลยอะค่ะ เขาก็จะดกเองตามธรรมชาติ ไม่ได้แบบใส่ปุ๋ยหรือว่าฉีดยาเร่งอะไรกับเขาอะนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็ช่วงนี้ค่ะ เพิ่งจะใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำไปสองรอบนะคะ ใส่ปุ๋ยปลาไป นี่ก็กะว่า ก็รอว่าเขาจะออกเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นว่าเขาจะติดดอกเลยค่ะ เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่มีมะนาวใช้นะคะ แล้วก็เสียดายด้วย เขาสุกร่วงเปล่าๆเลย เราไม่ได้ซื้อที่บีบเครื่องบีบอะไรกันมาเลยนะคะ เราก็จะใช้แบบวิธีบ้านๆอย่างนี้เลยนะคะ ทำไว้กินเองที่บ้าน เอาเม็ดออกก่อน บีบกันเลยค่ะ น้ำมะนาวสดๆ เดี๋ยวเราจะแช่เอาไว้เป็นน้ำแข็งนะคะ ทำเป็นก้อนๆเป็นน้ำแข็งเอาไว้ ถึงเวลาที่เราจะกินเราก็ค่อยนำออกมาละลายทีละก้อนนะคะ อย่างนี้เราก็จะได้ความสดของตัวน้ำมะนาวอยู่ เก็บไว้ได้นานเชียวค่ะ มะนาวสดๆนี่กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นเขาหอมมาก เคยไปซื้อมะนาวที่ตลาดอะค่ะ ลูกละสิบบาท ไม่มีน้ำเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้คือน้ำเขาดีนะคะ ลูกใหญ่แล้วก็น้ำเยอะ คราวที่แล้วคือปล่อยเขาหล่นสุกเน่าไปเป็นสิบลูกเลยนะคะ เสียดายมาก ครั้งนี้ก็เลยจะแปรรูปเอาไว้ ทำเก็บไว้หนึ่งกระปุกแล้วนะคะ ทำได้หนึ่งกระปุกแล้ว มะนาวต้นที่บ้านค่ะ มีเพียงต้นเดียวนะคะ แต่เขาดกอยู่ วันนี้ก็เพิ่งจะเจ็ดโมงเช้านะคะ นกร้องเต็มเลย นกกำลังออกหากินนะคะ เราอยู่ที่บ้านสวนนะคะ ก็เลยจะได้ยินเสียงนกเยอะหน่อย รอบๆบ้านก็จะมีต้นกล้วย ต้นขนุน ผลไม้ต่างๆหลายชนิดอยู่นะคะ น้อยหน่า มะละกออะไรแบบนี้นะคะ นกเขาเคยได้กินนะคะ เขาก็เลยอยู่กันค่อนข้างเยอะ นี่นะคะเราบีบได้สองลูกละ ก็จะตักใส่ถาดหลุม เอาวิธีบ้านๆแบบนี้เลยค่ะสองลูกก็จะได้ประมาณหกหลุมแบบนี้นะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนเต็มกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาที่เราทำเสร็จแล้วมาให้ดู นี่ค่ะ มะนาว ผลสำเร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ นี่ น่ากินไหมคะ เต็มกระปุกเลยค่ะ มะนาวจากต้นนี้ต้นเดียวกันเลยค่ะ ลองทำเก็บไว้ที่บ้านดูนะคะ จะได้เอาไว้ใช้ยามที่ไม่มีมะนาว ตอนที่มะนาวราคาถูกแล้วก็สามารถทำเก็บใส่กล่องไว้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำต่อจนกว่าจะเสร็จนะคะ แล้วก็จะเอาไปแช่ไว้ แล้วก็นำใส่กล่องไว้แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ เก็บไว้กินได้นานๆ ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ